รายงานข่าวจากศูนย์ทนายสิทธิ์มีตัวแทนประชาสังคมและนักกิจกรรมแถลงในเวทีรัฐสภายุโรปว่าเขารายงานต่อรัฐสภายุโรปว่าอย่างไรต่อสถานการณ์การใช้มาตรา 112 ของกษัตริย์ไทยอย่างไรในสภา EU นะครับเราบอกว่าเด็กเป็นคนรุ่นใหม่ในอนาคตของพวกเราแต่รัฐบาลไทยกลับกำลังปล้นอนาคตจากคนรุ่นใหม่เหล่านี้เมื่อพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านพยายามแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 112 ศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งให้ยุบพรรคของพวกเขาด้วยเหตุผลว่าเป็นการดำเนินงานเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุขในสายตาของศาลนะครับการพยายามแก้ไขกฎหมายหมิ่นกษัตริย์ถูกมองว่าเป็นความพยายามระบอบปกครองกษัตริย์ศาลยังตัดสิทธิทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา10 ปีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรค44 คนจากพรรคที่ถูกยุบกับการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตทุกวันนี้ยังเคลื่อนไหวได้ก็อาศัยความคุ้มครองทางด้านเอกสิทธิ์ทางสสการปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิตเพียงเพราะพยายามแก้ไขกฎหมายไปพูดที่ไหนไปฟังที่ไหนนะครับยกเว้นจีนกับรัสเซียมีคนหัวเราะล่าทั้งนั้นเสนอแก้กฎหมายโดนยุบพรรคเพราะจริงๆแล้วสสเขาเป็นเลือกกันมาเพื่อมาแก้กฎหมายมาเปิดช่องทางให้ประชาชนได้ลืมตาอ้าปากด้วยการมาแก้ไขกฎหมายนู่นนี่นั่นแล้วมันไม่ให้แก้หมายความว่าไงแสดงว่าการเลือกตั้งต้องไม่ไปขัดกับหลักการปกครองมันจะมีรัฐบาลจะมีไอเดียจะมีโครงการจะมีนโยบายเมื่อต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างตามมึงไอ้มันก็เลยเป็นสิ่งที่โกหกหลอกลวงกันไปไงเข้าใจผิดมั่งประชาชนเข้าใจถูกมันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างที่เราเห็นน่ะแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยมันต้องพูดให้เข้าใจนะเว้ยถ้าเราพูดไม่เข้าใจเนี่ยเอาแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยก็ลอยตัวเหนือปัญหาไงแต่ต้องไปได้เอื้อมไม่ถึงอย่าลอยลำเหนือปัญหาตลอดเวลานะครับเมื่อจำนวนของนักกิจกรรมที่ถูกดำเนินคดีเพิ่มมากขึ้นสนามการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจึงย้ายออกจากท้องถนนมาอยู่ในห้องพิจารณาของศาลในมือของผู้พิพากษาซึ่งควรมีหน้าที่คุ้มครองเสรีภาพขั้นพื้นฐานในห้องพิจารณาเราทำให้สงสัยว่าผู้พิพากษามีความเป็นอิสระและไม่ลำเอียงหรือไม่บ่อยครั้งที่สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาอย่างเป็นธรรมของลูกความของเราถูกละเมิดโดยศาลตลอดเวลาไม่สามารถจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาได้เพราะว่าศาลเป็นองค์กรในพระปรมาภิไธยตัดสินในพระปรมาภิไธยแต่ขณะเดียวกัน112มันเป็นกฎหมายคุ้มครองกษัตริย์แล้วจะให้ศาลทำตัวอย่างไรเพราะว่าศาลมีส่วนได้ส่วนเสียกับโจทก์ซึ่งเป็นสถาบันกษัตริย์จะเอาความเป็นธรรมมาจากไหนก้าวย่างแรกในการแก้ไขการฟ้องร้องคดีทางการเมืองก็คือการนิรโทษกรรมให้กับผู้ตกเป็นเหยื่อการฟ้องคดีทางการเมืองประเทศไทยไม่มีทางเดินหน้าไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้หากยัง คงต้องฟ้องคดีบุคคลและจับกุมคุมขังพวกเขาเพียงเพราะเห็นต่างและไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล ที่สำคัญคือนโยบายของรัฐบาลไทยเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนส่งผลกระทบไม่เพียงแต่ภายในพรมแดนไทยเราได้เห็นกรณีการปราบปรามข้ามชาติในภูมิภาคอื่นๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเช่นไม่ว่าจะเป็นการส่งตัวนักเคลื่อนไหวชาวเขมรนะครับที่มีสถานะผู้ลี้ภัยจากสหประชาชาติกลับไปยังกัมพูชาซึ่งพวกเขาก็ยังถูกควบคุมตัวและดำเนินคดีทันทีนักปกป้องสิทธิมนุษยชนชาวเวียดนามกำลังถูกส่งตัวกลับตามคำเรียกร้องจากทางการเวียดนามและล่าสุดประเทศไทยก็ได้ส่งตัวชาวอุยกูร์ 40 คนกลับไปยังซินเจียงประเทศจีนซึ่งอย่างที่เรารู้กันคาดว่าจะมีความเสี่ยงที่จะต้องเผชิญการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงในการถูกควบคุมหรือจับกุมคุมขังสำหรับ EU หรือสหภาพยุโรปหวังว่าท่านจะไม่ลืมพวกเราร่วมมือทำงานกับรัฐบาลไทยระหว่างการเจรจาความตกลงการค้าเสรีกับประเทศไทยผมหวังว่าท่านคงจะไม่ลืมทนายความสิทธิมนุษยชนอย่างทนายอานนท์นำพาซึ่งปัจจุบันถูกคุมขังและปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้สวมกอดกับลูกเล็กทั้งสองคนผมหวังว่าท่านจะไม่ลืมบุ้งเนติพรที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรระหว่างถูกควบคุมตัวในข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์พวกเราไม่สามารถเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเห็นด้วยกับพวกเราทุกเรื่องเราเพียงแต่ขอว่าพวกเขาไม่ควรคุมขังพวกเราเพียงเพราะเราไม่เห็นด้วยกับพวกเขารายงานต่อรัฐสภายุโรปนักกิจกรรมเยาวชนเล่าถึงสถานการณ์การคุกคามจากรัฐในการออกมาเรียกร้องให้รัฐรับผิดในการละเมิดสิทธิประชาชนอันนา อันนานนท์ตัวแทนนักกิจกรรมเยาวชนได้กล่าวในที่ประชุมสภา EU ว่าในปี 2563 แอนนา อันนานนท์อายุเพียงแค่ 14 ปีได้ร่วมออกไปลงสู่ท้องถนนเพื่อเรียกร้องสิทธิพลเมืองสิทธิเด็กและเยาวชนและสิทธิในการศึกษาร่วมกับนักเคลื่อนไหวเยาวชนคนอื่นๆรัฐบาลตอบโต้ด้วยความรุนแรงโดยใช้แก๊สน้ำตาต่อผู้ประท้วงเธอยังถูกการคุกคามและการสอดแนมจากเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบที่คอยติดตามไปยังทุกที่ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะอยู่ห้องพักไปจนถึงโรงเรียนกวดวิชาถึงขั้นพาคุณปู่คุณย่าไปยังที่ชุมนุมซึ่งดิฉันไม่ได้เข้าร่วมดิฉันถูกขึ้นบัญชีมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของดิฉันและครอบครัวรวมทั้งประวัติการทำงานหมายเลขประกันสังคมและความเห็นทางการเมืองดิฉันถูกขึ้นบัญชีหลายบัญชีรวมทั้งเด็กๆและเยาวชนคนอื่นเด็กที่ถูกขึ้นบัญชีอายุน้อยสุดเพียง 14 ปีประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ ยังทำให้ดิฉันตกใจอยู่ทุกวันนี้เกิดขึ้นตอนที่ดิฉันอายุ 16 ปีระหว่างที่กำลังจะกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนตำรวจและเจ้าหน้าที่จากกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้เข้ามาจับกุมดิฉันเพราะคิดว่าดิฉันกำลังจะไปประท้วงหรือไปก่อความไม่สงบเรียบร้อยในที่สาธารณะพวกเขาลากตัวดิฉันออกจากร้านอาหารและควบคุมตัวดิฉันไว้หลายชั่วโมงโดยไม่มีการตั้งข้อหารวมทั้งไม่ได้แจ้งให้ดิฉันทราบถึงสิทธิของตนเองแม้จะมีการปล่อยตัวในภายหลังแต่ผลกระทบที่ได้เกิดขึ้นกับตัวดิฉันและครอบครัวมันได้เกิดขึ้นแล้วจับเขาในร้านอาหารนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่น้องอันนาเล่าให้รัฐสภายุโรปฟังนะครับไม่มีการใช้กลไกคุ้มครองเด็กเพื่อคุ้มครองเยาวชนและนักกิจกรรมมีแต่ใช้ปิดปากพวกเราสิ่งที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนทำกับดิฉันในวันนั้นไม่แตกต่างจากคนอื่นที่ละเมิดเด็กแต่มักอ้างว่าเป็นมิตรกับเด็กเหตุใดเจ้าหน้าที่ของรัฐจึงอ้างว่ากำลังคุ้มครองเด็กในขณะที่กำลังทำเกินทำการละเมิดพวกเขาดิฉันตกใจมากที่ยังคงเห็นคนที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดเด็กยังคงทำงานกับองค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศมีเงินทุนสนับสนุนได้รับการเลื่อนขั้นและที่สำคัญยังคงทำงานกับเด็กต่อไปไอ้พวกที่จับเด็กเข้าคุกเนี่ย ไปแจ้งความเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนเหล่านี้จะละเมิดเด็กคนต่อไปอีกเมื่อไหร่ความจริงคนเหล่านี้ควรมีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของผู้ละเมิดต่อเด็กไม่ใช่มีชื่อเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ดิฉันส่งจดหมายร้องเรียนต่อองค์การสหประชาชาติแต่รัฐบาลไทยไม่เคยตอบข้อกังวลของดิฉันดิฉันไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ดิฉันรู้สึกสิ้นหวังที่เห็นเพื่อนสูญเสียอิสรภาพเพียงเพราะใช้สิทธิของตนเองหลายคนเอาชีวิตและร่างกายเข้ามาเสี่ยงอดอาหารประท้วงระหว่างถูกควบคุมตัวเพราะพวกเขาแทบไม่มีทางเลือกอื่นเลยที่จะเอามาต่อสู้น้องอันนากล่าวถึงบุ้งเนติพรนักเคลื่อนไหวที่ถูกกล่าวหาภายใต้กฎหมายหมิ่นกษัตริย์เสียชีวิตในการคุมขังระหว่างพิจารณาคดีนะครับหลังจากทำการอดอาหารประท้วงส่วนในปีนี้ขนุนศิรภพซึ่งถูกคุมขังในข้อหาเดียวกันก็ได้อดอาหารเรียกร้องสิทธิการประกันตัวอีกครั้งหลังถูกคุมขังมาแล้ว1ปีรวมทั้งล่าสุดน้องอายกันฤทัยคล้ายอ่อนก็ประกาศจะเริ่มอดอาหารด้วยเช่นกันนะครับนับตั้งแต่ปี 63 มีผู้ถูกดำเนินคดี 112 เนี่ยอย่างน้อยนะครับ278 คนมีเด็กและเยาวชน 20 คนโดยเด็กอายุน้อยที่สุดที่ถูกดำเนินคดี 112 เนี่ยอายุเพียง 14 ปีนะครับน้องอันนากล่าวถึงร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนได้รับการเสนอต่อสภาในปีที่ผ่านมาแต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายคนไม่เห็นพ้องด้วยนะครับที่จะรวมข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์เอาไว้เป็นรายงาน ที่น้องอันนาเนาะกล่าวต่อสภายุโรปก็นำมาเล่าสู่กันฟังอันนานะครับกล่าวถึงการร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนที่ได้รับการเสนอต่อสภาในปีที่ผ่านมาแต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายคนไม่เห็นพ้องด้วยนะที่จะรวมข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์เอาไว้นะครับมันก็ส่งผลให้หลายคนที่ถูกดำเนินคดีและถูกควบคุมตัวตามมาตราเนี่ยแทบจะหมดความหวังไปเลยทั้งที่เนี่ยประเทศไทยได้รับเลือกเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติในวาระปี 2568 ถึง 2570 แต่ยังคงมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่นี่รัฐบาลยังคงปฏิเสธที่จะร่วมมือกับกลไกสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศรวมทั้งองค์การแรงงานโลกที่ดิฉันได้พูดถึงสัปดาห์ที่แล้วรวมทั้งกลไกอื่นๆอย่างเช่นพิธีศาลเลือกรับตามอนุสัญญาต่อต้านการทรมาน OPCAT นะครับ OPCAT เนาะศาลอาญาระหว่างประเทศและกลไกพิเศษแห่งสหประชาชาติสิ่งที่พวกเราต้องการคือการยอมรับผิดของรัฐบาลพวกเขาต้องขอโทษต่อสาธารณะให้การชดเชยเยียวยาต่อผู้เสียหายและเข้ารับการไต่สวนตามกระบวนการทางกฎหมายรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการละเมิดสิทธิมนุษยชนรวมทั้งการคุกคามนักกิจกรรมการใช้ความรุนแรงต่อผู้ประท้วงและมีส่วนร่วมในการบังคับให้สูญหายขอบคุณน้องอันนานะครับที่เอาความต่างๆเหล่านี้ไปพูดในรัฐสภายุโรปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐประกาศจำกัดวีซ่าของเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลซึ่งเกี่ยวข้องกับการบังคับส่งกลับชาวอุยกูร์ดิฉันดีใจที่ได้เห็นการปฏิบัติการเช่นนี้กับผู้ที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนและหวังว่ารัฐสภายุโรปจะมีปฏิบัติการแบบเดียวกันดิฉันต้องการเห็นมาตรการจำกัดการเดินทางของผู้ที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนและมีเวทีที่ผู้ตกเป็นเหยื่อทางการละเมิดสิทธิเนี่ยสามารถยื่นรายงานได้ดิฉันหวังว่าจะมีการยึดทรัพย์ของผู้ที่มีส่วนร่วมในการละเมิดสิทธิมนุษยชนประการสุดท้ายดิฉันหวังว่าจะมีการตัดลดเงินสนับสนุนและความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐไทยที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนคณะอนุกรรมการด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ DROI นะครับเป็นส่วนหนึ่งในรัฐสภายุโรปนะครับที่มีภารกิจในการส่งเสริมและปกป้องสิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะครับมีหน้าที่ในการตรวจสอบว่านโยบายภายนอกของสหภาพยุโรปสอดคล้องกับพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชนระดับสากลนะครับภารกิจหลักได้แก่การติดตามสถานการณ์สิทธิมนุษยชนการตรวจสอบความสอดคล้องของนโยบายการประเมินสถานการณ์สิทธิมนุษยชนทั่วโลกการรณรงค์และการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนและการสนับสนุนการปรับปรุงมาตรฐานสิทธิมนุษยชนโลกนอกจากนี้ก็ต้องรับผิดชอบในการติดตามการแก้ปัญหาเร่งด่วนที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยที่ผ่านการอนุมัติจากรัฐสภายุโรปคณะอนุกรรมการด้านสิทธิมนุษยชนมี สมาชิกทั้งหมด 30 คนนะครับซึ่งมาจากสมาชิกรัฐสภายุโรปที่จะประชุมร่วมกันเดือนละ 1-2 ครั้งนะครับโดยการอภิปรายส่วนใหญ่อภิปรายเป็นสาธารณะนะครับและถ่ายทอดสดไปยังเว็บไซต์ของรัฐสภายุโรปเนาะอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังกรณีความเคลื่อนไหวนะฮะของเวทียุโรปนะครับนะฮะเกี่ยวกับมีตัวแทนประชาสังคมนักกิจกรรมไทยไปแถลงร่วมเวทีของรัฐสภายุโรปนะครับ